ใดก็ไม่ประเสริฐเท่าบุญที่ประกอบด้วยสติด้วยปัญญาบุญที่ประกอบด้วยสติด้วยปัญญาเนี่ยจะพาให้เราพ้นทุกข์อย่างถาวรได้งั้นอยู่กับปัจจุบันนะอย่าไปกังวลถึงอดีตอะไรเกิดขึ้น ต่อหน้าต่อตาเราทุกวันนี้ยอมรับไปสิ่งทั้งหลายที่เรารเผชิญทุกวันนี้มันมีเหตุมาทั้งสิ้นมันยุติธรรมและมันสมควรที่เราต้องเจอสิ่งเหล่านี้แต่ทุกสิ่งที่เราเจอเนี่ยกำลังเป็นบทเรียนสอนธรรมะเราทั้งสิ้นมันอยู่ที่เราวางใจถูกไหมถ้าเราเจอสิ่งต่างๆแล้วเราก็ท้อแท้ใจว่าครามเก่าไม่ดีใจเรา่อนะก็เท่ากับเรากำลังทำกรรมใหม่ที่ไม่ดีคือฝึกใจให้ท้อแท้ นั้นถ้ามีสภาวะที่ไม่ดีเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี้ยอะไรไม่ดีเกิดขึ้นนะให้เรามีสตินะให้เรารู้ทันจิตใจของเรากังวลรู้ว่ากังวลจิตใจเราอยากให้หายรู้ว่าอยากให้หายอยากให้มันพ้นไปเร็วๆรู้ว่าอยากความอยากอะไรเกิดขึ้นรู้ทันไปเรื่อยนะความอยากดับเนี่ยเราจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นโดยที่เราไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับมันทุกอย่างเหมือนความฝันผ่านๆมาท่านั้นไม่มีสาระหรอก นะความทุกข์ทั้งหลายมันจะหลุดลอยไปจากใจเราฝึกนะคนที่เรียนตามหลวงพ่อสอนเนี่ยความทุกข์หล่นหายไปเยอะแยะเลยชีวิตจิตใจเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเลยในเวลาเดือนเดียวก็เปลี่ยนแล้วนั้นมีชีวิตยอยู่กับปัจจุบันนะ